สวัสดี FC ครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้นะผมผู้กรุงครับ ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับ กะสิพาพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง การหาปลาครับอยู่ที่ลำน้ำเซินนะครับ มื้อนี้บริเวณนี้ครับ ประตูระบายน้ำครับ มื้อนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องสิเป็นจั่งใดครับ มื้อนี้เพิ่นมายกยออยู่ มีอยู่สามสี่ด่างครับพี่น้อง สามสี่ด่าง เนี่ย ทีมงานจากทางอุดรธานีนะครับ เพิ่นมายกยอครับผม เอามาลุ้นกันครับ จังหวะแรก อันนี้จังหวะแรกครับ เพิ่นลง เพิ่นก็มาแต่โดนแล้ว แต่ว่าเพิ่นไปฝูงอัน ฝูงสะดุ้งของกะแล้ว เอาจังหวะแรกครับพี่น้อง เอา เขาอยู่ เขาอยู่ นี่นะครับ ห้า หก เจ็ดตัวอยู่ครับผม มาใหม่ๆครับพี่น้อง ยังบ่ทันมีนะ กระสังยังว่างเปล่าอยู่ แต่ว่าได้ไปแล้วถังหนึ่งนะครับ อันนี้ยกเอาถังที่สองครับพี่น้อง ยกเอาถังที่สอง
พอ 3 ชั่วโมงดอกถังสอง
เออ
แต่มันถือเยอะ
เออ แต่มันถืออยู่ บ่เกิน 3 ชั่วโมง
โอ้ย ชั่วโมงเดียวก็เต็ม
โอ้ย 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 คนสิตกเพราะคนบัดนี้ เอาลุ้นกันครับ มีอยู่สองด่างครับมื้อนี้ มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดครับ สำหรับการยกยอมื้อนี้ครับผม โอ้ย โดงเดง โดงเดงครับพี่น้อง โดงเดง โดงเดง นี่นะครับ เขาอยู่ เขาอยู่ โอ้ นี่นะครับ บริเวณลำน้ำเซินนะพี่น้องเด้อ ใครเคยมาก็น่าจะฮู้นะครับ หม่องนี้ว่าอยู่หม่องใดนะครับ โอ้ย น้ำก็แห้งแห้งพี่น้อง พุ้นน่ะ วันไปบักไกลพุ้นแล้วครับ พุ้นนะครับ กินพื้นที่ไปประมาณ 5 เอเคอร์ครับ <laughs> เที่ยสิขึ้นน้ำได้เลยพี่น้อง มันวันแห้ง
น้ำ ขึ้นแห้งๆกว่านี้
ติ
จนได้ขาคันสะดุ้งจนหักยังว่า
แสดงผลผ่อนน้ำลงมันบ่ มันจั่งใด
น้ำทางบกมัน ทางเทิงมันบก
โอ้
มันก็เลยอ่อน
น้ำมันอ่อนลงครับพี่น้อง มื้อคืนเพิ่นว่าแห้งกว่านี้ว่าซั่น น้ำมันอยู่ สิบ่อยู่เทิงพี้บ่
น้ำ
โอ้ แสดงมันลดลงตัวนี้
แม่น มันลดลง
โอ้ มันก็สิมา มื้อคืนมันสิมาอยู่หม่องแท่นปูนพอดีเนาะนี่ แม่น ปลาสิมาซ้ออยู่แท่นปูนพอดีซั่นนี่ มันได้ถืกดีมื้อคืนนี่ มื้อนี้น้ำลดลงไป ธรรมดาปลาสิมาแล่นเฟียปูนเลยพี่น้อง เพิ่นมา
เมื่อคืนนี่ก็ โอ้ย
เพิ่นมาตั้ง
โอ้ย
อุ้ย เว้าเป็นตาสะออนแท้ เอา โดด โดด พี่น้อง เอา บ่ต้องเป็นมื้อคืนละ มื้อเช้านี่ก็ถืกแล้วพี่น้อง เออ ยามเว็นก็ถืกอยู่ดอก เอา พอได้คลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่านั่นแหละครับผม อาจสิบ่โผล่คืนยามมื้อคืนก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> ยามมื้อคืนทีมงานก็เดินทางมาถ่ายทำยากครับ คือมันไกลครับพี่น้อง จะถ่ายเป็นยามเว็นให้เบิ่งกัน เอาโดดแล้วโซ่อยากโซ่อะไร เอามา พุ่นละครับหม่องเพิ่นสิไปครับสะดุ้งสิไปฮอดพุ่นละครับพุ่นนะครับเอาโดดออกโอ้ยโอ้ย เอา <coughs> เขาจังซี่แหละครับผม เอาฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่เอาพุ่นละครับ ฟังพี่กับเขาครับฟังบุญกับเขา สะออนปลาครับพี่น้องสะออนปลาครับ ถือดีครับถือดี เอา ลุ้นกัน เป็นจั่งใด มีอยู่สองด่างครับพี่น้องบรรยากาศ ช่วง สายๆนี่ครับสำหรับ การหาอยู่หากินมื้อนี้อยู่หม่องฝายไต่นะครับ ฝายน้ำล้น เอาโดดเข้าสะดุ้งแล้ว <laughs> เลียนขึ้นมาดาโดดเข้าแล้วพี่น้องเอาโดดท้องนี้กระโดดเอา ฝั่งนี้น่าจะ ยกก้อนโดดก้อนครับพี่น้องฝั่งพุ่นเที่ยวสิวันมาเฮาเบิ่งตัวนี้ก่อนแล้วเฮาไปเบิ่งพี่น้องโดดแล้วโดดแล้วทางพี่ก็ได้เอา ต้องใส่แห้งหลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ
ผมเมื่อยหมดแล้ว
ไผบ่เคยยกนี่ก็บ่ฮู้ดอก จังผู้ไทยนี่บ่เคยยกก็สิบ่ฮู้ว่ามันสิเมื่อยบ่ แต่ว่าลุงโบเคยไปยกไข่แตกครับพี่น้อง
มาลองเบิ่งเลยตัว
เคยไปยกเที่ยวเดียวไข่แตก
ลองเบิ่งเลยตัว
<laughs> โอ้บ่ไหวดอก ถ้ายกก็สิว่าเป็น4 ศอกประมาณนี้แหละจังสิยกได้ ใหญ่ๆจังสิยกบ่ขึ้นดอกคิดว่า เอ้า ถือคักถือแหน่เด้อพี่น้องนี่งามครับปลาก็ได้ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับค่าหาเส้นหมดล่ะพี่น้องปลาเพิ่น เอา ไปฟังพุ่นเสียวลงฟังนี่เอาขึ้นครับพี่น้อง โดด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 ครับเอาโดดไปอุ้ย เบิ่งเอาครับ แต่ละจังหวะครับผม เขาดีครับพี่น้องเขาดี เอา เบิ่งสลับกันครับสองด่างนะพี่น้องเด้อ สลับกัน สลับกัน นี่ละลงสามขาแล้วละสองขาฝั่งนี้ยกสองขาเด้อพี่น้องสะดุ้งสองขาครับผม <laughs> ยกสะดุ้งสองขา เอา วางไม้วางไม้ก่อน ก็มันวันไปพี่น้องพุ่นวันไปฮอดพูนสะดุ้งนี่ ครับ น้ำมันไหลมาแล้วมันจะวันไป เอา เฮ้อ อยู่ทางใต้ ตั้งลงกับไปอันนี้แล้วเอาบ่โดดครับพี่นี่ เอาบ่เข้าบ่เข้า ประมาณแค่ตัวเดียวสองสามว่าบ่เข้าก็ได้ สามตัวอยู่ มันปลาหยังครับนั่นหางแดงๆ
ไทย
ขาวไทยติ โอ
คือปลาตะเพียนห้รือปลาหยัง
ขาวอีไทยครับตัวบ่ทันใหญ่เนาะมันตัวบ่ทันใหญ่ปาน
โอ้ตัวใหญ่พุ่น รุ่นแขนบ่เด้อตัวใหญ่
ทางอยู่บัดนี้ โอ้มันเป็นปลาขาวอีไทยติหางแดงๆมันบ่ทันใหญ่เนาะ
ใหญ่รุ่นแขนตัว
มันบ่ทันตัวใหญ่เต็มที่ครับพี่น้อง เป็นปลาที่แบบว่าเนื้ออร่อยครับสำหรับปลาขาวอีไทย ใคร เคยกินเคยได้นะครับ
ลาบ
ปลาขาว
ลาบก้อย
เนื้อจะ หวานออกหวานๆนะครับสิแซ่บกว่าปลาขาวสอยพี่น้องปลาขาวอีไทยนี่ ทางพุ่นกับเขาอยู่ครับ เขาอยู่แต่ว่าสองด่างนี่เขาดีกว่า เอา ตั้งบ่โดนนี่พี่น้องตั้งบ่โดนแล้วก็ยกนี่แล้วก็โดดดีดงดีเดงดีโดงดีด่างไปครับพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับผม แต่ละจังหวะ โอ้ยว่าซั่นทาง
ดักส่งบ่
สะอ่อน
ดักส่งบ่
สะดุ้งคางสะอ่อนเอาของแล้ว ต่อคิวติ
เออเดี๋ยวเราก็เต็มถังดอก
เอาเขาอยู่พี่น้อง
เราเต็มถังก็จังมายืน
ครับ
แล้วกูได้เต็มก้อนกันบัวแล้วเบิ่ง
โอ้ย150 ลิตรท่านมีจักโตอยู่เด้อ
ไปอยู่ถึงหม่องก็สิได้ปลาหลายครับ ทำเล อยู่ขึ้นอยู่กับทำเลนำ ยกปลาก็ได้ นี่แหละครับทำเลดีทำเลดีพี่น้องทำเลดี นี่ทำเลดีก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
เออ เขาไปของขอแล้วเนาะ อยู่ชนบทแห่งถือคัก อยู่ชนบท อยู่มันจ่าเอ้ย ป่าน้ำซีน่ะ
ถือตอนใดครับปีนี้หรือปีใด
ปีนี้บ่ทันมันบ่ทันได้คืนปีนี้
โอ้ นึกว่าปีนี้คือสิพลาดซั่นดอก
บ่ทัน
อุ้ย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 
นะ โอ้ยเกินชนบทนะ
พี่น้อง พี่น้องครับผมอายะอายะ ถือคักเลยจังหวะนี้เอามาทางพี่บัดมาทางพี่ทางพี่วัน
มาทางนี้บ่ค่อยถือดอกบ่คือคนอยู่มุม
วึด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 เอาถืออยู่เอา พอได้ว่าซั่นว่า
คนอยู่มุมมันจังถือดี
ช่วงโค้งเนาะ
แม่น
มันแล่นมาด่ามาต่ำพอดี
ยังว่าป่ามันมานี่โค้งมันมาหันยังว่า
ครับ มันด่ามาพอดี
แม่น
ไปอยู่ถึงหม่องจังซี่ล่ะ หม่องนี้แอดดี้บ่ยกนี่หม่องหั่นเพิ่นยกหม่องนี้เห็นบ่
เส้นย่อ
กับเซียนญ้อมื้อคืนนี่เพิ่นเอาอยู่นี่
นะ
เซียนญ้อก็ไปออดหลอดแอดดี้ก็ไปออดหลอดแล้วพี่น้องบ่แม่นอันนี้เด้บ่มีแนวใส่ว่าซั่นว่า
บ่
โอ้ยมันเต็มสามถังอะเนาะ
สลับ ครับสลับมาสลับกันลงล่ะพี่น้องยามมันถือครับยามมันได้ก็ ต้องฟ้าวเอาครับพี่น้องต้องฟ้าวเอาจังซี่ล่ะครับ ต้องฟ้าวเอาครับผม ถือหลายครับ อาจจะตัวน้อยอยู่ถ้าเบิ่งในคลิป แต่ว่า มาเบิ่งใกล้ๆนี่ตัวใหญ่เด้พี่น้องเด้อตัวใหญ่อยู่ปลา นะครับ เบิ่งในคลิปนี่ตัวน้อย ไปกันอยู่ เบิ่งกันต่อนะพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็มีหลายอยู่ครับ สะดุ้งก็หลายด่าง แต่ว่าก็
หลายอยู่
บ่ค่อยถืกครับ สะดุ้งน้อยๆ ครับ สะดุ้งที่เพิ่นเอาปลาน้อย บางคนก็พอใจส่ำนั้นว่าซั่นนะ บ่เอาหลาย เอา
ปลามันตัวน้อย
ครับ ผู้ใดมักตัวใหญ่ก็สะดุ้งห่างครับพี่น้อง แล้วแต่ไผสิมัก เอ้า ลุ้นกันต่อ โดดคือเก่าล่ะคิดว่า ลงเด้งบ่ ลงไปแล้ว ไปครับ ไป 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 อ๋อ ลงเด้ง ลงเด้งสิล่ะครับผม เอามาทางพี้ ทางพี้ ทางพี้นี่สิบ่ค่อยโดด เพราะว่าน้ำแฮงครับ แต่ว่าถืกคือกันพี่น้อง ไปเลยแล่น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 พี่น้อง โอ้ย เป็นเบิ่งดีๆ เลยพี่น้องพุ้นน่ะ <laughs> แล่นโต้คลื่นมา เอา เป็น 10 ครับ จังหวะนี้ก็ได้ เอา เป็น 10 อยู่ เป็น 10 อยู่ เอาตัวใหญ่ตัวงามดีครับ ปลาอีไทยครับ ปลาอีไทย ปลาคุยลาม ปลาขาวสร้อยครับพี่น้อง หลักๆ เลย
เอา มันเป็นผักที่ไปอยู่นี่เลย
แม่นเป็นผักไต้นี่เด้ มันสิมีไต้โกนอันนี้ไหมครับ มันสิไต้หินพอดีนี่ ไต้ปูนน่ะนะ มันสิเป็นร่อง เป็นร่อง เป็นก้อนหินนั่นแหละอยู่หั่น เอา เข้าบ่ เข้าคือเก่าล่ะครับผม เอา เข้าจังซี่แหละครับ เข้าดีถืกดีครับ สำหรับการยกยอมื้อนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ การหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับ การยกยอปลาน้ำแดงนะครับ อยู่ที่ลำน้ำเชิญครับ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ สำหรับการหาอยู่หากินมื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาด้วยครับ รับชมอยู่ทางใด จังหวัดใดก็ดีครับพี่น้อง แสดงความคิดเห็นได้ครับ เอาไปเบิด เหลือตัวเดียว ฝั่งนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอา เข้าดี เข้าดีอยู่พี่น้อง เข้าดีอยู่ ยามมันได้ครับพี่น้องครับ ได้หลายก็เอาไปขายนะครับ หารายได้พิเศษนะครับ ผู้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ได้ซื้อเอา พอได้อยู่ได้กินแบ่งปันกันไปครับพี่น้อง ค่าน้ำมูกน้ำมันก็น่าจะเหลืออยู่ ซั่นได้หลายนะ มื้อหมานครับผม เอา ติดตั้งแต่สิยกได้นะ ทางนั้นมันหลุดออกเบิด พี่น้องเอ้ย
ของเนาะ
เออ
ของมันก็ได้อยู่
คือเพิ่นยับถอยออกมาจักหน่อยเนาะ ตั้งสองขาลองเบิ่งแม่นหยัง ถืกบ่ครับ
เออ เอาสองขา
เออ แต่มันคล่อง เอา โดดแล้วพี่น้อง โดด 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 โอ้ย มันคือมันสูงคักแท้ ว่ามันยิมนาสติก
ว้าย
โดด
จบ
จนสิ อันนี้เราก็ยัง
กระโดด
ข้ามอยู่อุ้ย
สูงขึ้นได้
จังหวะนี้ครับพี่น้อง
จบกีฬากระโดดสูงขึ้นได้
เอ้ย สวยๆ ครับ ปลาขาวเกหลายตัวครับ ปลาขาวเกหลายตัวเลยจังหวะนี้ ปลาขาวสร้อยนี่โดดออกเบิด <laughs> โดดสูงคัก เออ เอา ทางพี้ ทางพี้บ่น้อยนะ <laughs> ทางพี้บ่น้อยนะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ถืกจังซี่ล่ะครับผม เออ ย่านกันได้ลื่นขนาดเลย
ไปไปหนีไปแล้ว
เออ ฟ้าวเต็มฟ้าวหนีว่าซั่นว่า
ถัง 60 ลิตรหนึ่งดอกมันโล้นพุ่นละ
เอามาหน่อย เทใส่กระบะเอาครับ
โอ้ย เทใส่กระบะกันเน่าเลย
เทใส่กระบะเอาน้ำแข็งมาโปะหลายๆ เออ เข้าดีพี่น้อง เอ้า
ได้อยู่
ได้อยู่ ลงหน่อยๆ เอา อย่าลงหลาย ลองเบิ่งก็ได้ครับ เอาแบบลงครึ่งหนึ่งอาจจะเข้าดี
มันกระถืกอยู่เด้ล่ะ
เพิ่นหงายไว้อยู่นี่แหม ก็สิบ่เข้าอยู่บ่ ลองมาเบิ่ง ลงแต่ละสองขาก่อน ลงหน่อยๆ ก่อน <laughs> มันต้องถืกแหม เอา เข้ามาคือเก่าล่ะพี่น้องพุ้นนะ เป็น 10 ครับ เป็น 10 คือเก่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้โดดโซ่แล้วหนึ่งตัว เอา โดดอยู่ในสะดุ้งมีอยู่พี่น้อง มีอยู่
สามตัว
เออ สามตัวก็เอาละ
โอ้ย อยากได้เป็นหมู่เป็นโลคือเพิ่นนะ
เอา มื้อคืนนี่ว่าได้อยู่ มื้อคืนนี่
ได้อยู่ เมื่อคืนนี่ มื้อนี้ก็ได้อีก
อยากให้มันคือมื้อคืนแม่นบ่
เออ ให้มันเต็มไวๆ จังจะได้เมือ
มันคืออยู่มื้อคืนจักหน่อยแน่นะ เทื่อละ 5 โลนี่พี่น้อง เป็นช็อตสวยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่ เออ เอา อีกจักจังหวะหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเด้อ ถ่ายยาวบ่ได้พี่น้อง ถ้ามือถือมันฮ้อนแล้วมันตัดครับ ก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ละคลิปต้องพักยกจักหน่อย จั่งได้ถ่ายต่อนะพี่น้องนะ นั่นก็ขอบคุณ FC นะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมครับ มาเบิ่งจังหวะอีกหนึ่งจังหวะสุดท้าย นี่ครับ เข้าสู่บาทครับพี่น้อง เข้าสู่บาทนะครับ นี่ครับผม ถืกจังซี่ละนะครับ ถืกจังซี่ละ เออ หม่องถืกหม่องบ่เด้อพี่น้อง ทีมงานมาถ่ายก็เลือกหม่องที่มันถืกหลายที่สุดละให้พี่น้องได้เบิ่ง บางคนมาแล้วว่าบ่ได้ว่าซั่น เป็นหยังคือบ่ได้ มันบ่ได้ถืกซุหม่องเด้อพี่น้อง มันถืกเป็นบางหม่องนะครับผม ไปยกหม่องใด ไปถ่ายหม่องใด แม่นครับ หมานไผหมานมันครับ บ่แม่นว่าสิเห็นว่ายกถืกหลายมายกแล้ว เอาไปหยังข่อยคือบ่ได้ว่าซั่นว่า เออ มันก็หมานไผหมานมันครับ หม่องถืกหม่องบ่นะครับผม เอ้า นี่ครับ
ถืกหม่องก็ได้
คลิปสุดท้ายครับผม เอ้า สำหรับคลิปนี้ครับ จังหวะนี้ครับผม เอ้า พ้อกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งต่อจักหน่อย พักโทรศัพท์ก่อนครับผม เอ้า พ้อกันใหม่ครับผม